แม่มาพี้ <sighs> จะแม่นหัน จะแม่นมั่งเนาะ
โดย
อีแม่นี่
บ่ได้เมื่อยได้เพลีย
โอ้ย จะแม่นเลิศ จะแม่นเลิศ
เบิดคืนค่ะ
แม่ พอดีอีแม่กับอันลูกสาวได้รับข่าวดี มึงปาก่อนดิ โทรศัพท์มึงนะ มึงปาก่อน
โดย ขอบคุณหลายๆ
พี่ ได้รับข่าวดีอีหยังแม่ ขอบคุณก่อนเลยเนาะ อีแม่นี่ โพดโพอีหลีได้ ยืนอยู่หั้นแล้ว
แม่กับลูกสาวมันยืนเรียงกัน
สองแม่ลูกได้รับข่าวดี
ขอบคุณหลาย
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอุดหนุนซื้อของในฮ้านลูกนี่ให้
โดย
เพิ่นฝากมานะ ให้สามคน สาวคำ อีแม่สอน แล้วก็
สาวเอื้อย
สาวเอื้อย
เออ ขอบคุณหลายเด้อ ที่ว่ามา แม่สอน สาวเอื้อย และสาวคำ ก็ให้อยู่ดีมีแฮง ให้รุ่งให้เรืองขึ้นกว่าเก่าเด้อ เงินไหลมาเป็นกอง ทองไหลมาเป็นแอบเลย สาธุ
เงิน 2 ล้านตกอยู่คนละ 666,000
โดย
อีแม่ไปเลือกเอาโลด อีแม่สิเอาหยัง
จักแม่สิเอาหยัง
เมื่อไหร่จะเลี้ยงปากไม่ได้
จักแม่สิเอาหยัง
อีแม่ว่าสิมาซื้อกะไพ
เออ แม่ว่าสิมาซื้อกะไพ
อีแม่ก็เอาหื้อกะไพก่อนหั่นน่ะ
แม่เอ้ย 30 เลยแม่ เอาไปสาม โอ๊ย
เออ
สามกับเลยอีแม่เอ้ย
โดย เออ เออ
แล้วจังบวกแม่ ไปเอามาอีก วางค่ะแล้ว
เอายังแม่
เออ วางเนาะ
เอายังแม่ ลูกสิเลือกให้
อยากสิเอาหยัง
อันของ
เจ๊สอนกระแตบใหญ่
ของใส่ในครัวเอาอะไรบ้างคะ น้ำมันของน้ำมันพืช แป้งนอกแป้งนัว
เอาชูรส
มาดีใจนำแม่แน่
ชูรส
โดย ห่อเท่าไรตัวนี้นะ
นี่แม่ เอาตัวลุ่มแม่ จำไม่ได้ห่อ
โดย เออ
โดย
โอ้ย ให้อีแม่กินห่อใหญ่พุ้นนะ
บ่ อันนั้นก็โล มันจังสิได้เบิดไวๆ เท่านั้นนะ
เออ
ดีใจอีแม่ ดีใจนำอีแม่หลายๆ เด้อ ที่มีผู้ใหญ่ใจดี ยังเหลียวเห็นอีแม่เนาะ
ลูกอยู่สองขอขางก็ดีใจนำแม่ แม่ได้รับของฝากของต้อน ผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณเลย
บวกไป
รวยไปเพื่อนอีแม่ก็ยังกระเซ่อยู่เนาะ
บวก
โดย บวกกันเลย
บวกแล้วจะอันนั้นเป็นเงิน
โดยจะ
รสดีบ่อยากเอาติแม่
เขาบ่ค่อยกิน
เอาของไปจะห่อหนึ่ง
เขากินแต่เกลือแล้วเอาเกลือนะแม่ ไปให้เขากิน
เอาเกลือแม่
เออ
เออ เอาไปใส่ไหล
ห่อ 20 หัว
เอามันเบิดเด้ออีแม่เด้อ
โดย
แม่ อันนี้ 15 บาทห่อหนึ่ง เอา 30 จ้ะ เอาแม่เกลือได้ไหมมีอยู่
เกลือยังหลาย
เกลือยังหลายบ่ ปลาแดกเด้
ปลาแดกก็ยัง ปลาแดกปรุง
น้ำตาลแม่
เออ น้ำตาลโลหนึ่ง เออ เอาไป
บวกกัน 40
แม่ได้เท่าไหร่แม่
สอง 600,000 ตกเท่าไหร่
600,000
800 900
มา มา แม่มาเบิ่งยาสระผมนำแม่เอ้ย
หนูมึงอันหารมึงดู 666 หาร เออ คูณ
666,000
อีแม่
หารก็ได้ หาร
แบบใดแบบ
อีแม่ต้องใส่แบบเย็นอีแม่ตัวนี้
โดย แบบเย็นบ่นี่
อ่ะ 100 บาท
เออ หาร
เออ หารไป เออ
64 หรือ 6
หา
1,024
โอ้ย 1,000 หั่นแหละ
1,000
อันนี้มา
อีแม่งบ 1,000 ค่ะ
งบ 1,000 แม่ พอดี 1,000
บวกใหม่ก่อน
เออ บวกเข้า
30 นั่น กับไฟน่ะ 30
กับไฟ 30
120 บวก 30 บวกอีก น้ำตาล 40
อันนี้
อันนี้ได้บวกแล้ว
อันนี้
100
100
แม่ยาสีฟันนำนะแม่เนาะ
เอายาสีฟันนั่นแหละแม่
เออ
ยาสีฟัน 45
เออ
45
45
เออ
เออ
ค่ะ
อ่ะ สบู่อีแม่ล้างหน้าตัวใดแม่
ตัวนี้บ่แม่
แม่ตัวนี้
แม่ล้าง แม่คิ้วมันก้อนแดง
เอาไปโลดแม่ แดงก็แดงตัวนี้แหละ
สองก้อนแม่เอ๋ย สองก้อนเลย หรือเอาสามหรือสี่ได้บ่
อย่าไปหยัดแม่หลาย
สองก็ได้
อ่ะ สอง
เบิ่ง ครีมทาผิวให้แม่นำเด้อ
บวก 30
เออ บวกเข้า
ครีมทาผิวแม่ ครีมทาผิว
นี่แม่มักตัวใดแม่
ครีมทาผิวนะ
โดย
ตัวใหญ่บ่แม่
มักใหญ่ยาวบ่แม่
ใหญ่ยาวบ่แม่
อีแม่จะเอาน้อยๆ ได้มักใหญ่เหรอวะ
อันนี้ก็ผิวบ่
โดย ผิวไปเอ้ยปู่
เอาอีแม่ เอาตัวนั้นเลยอีแม่
เอาตัวนี้ก็เอา เอา
10 บาท
เป็นเท่าไหร่แล้วนะ
485 ค่ะ
อีแม่หยุดก่อน ให้อีเอื้อยนะเลือก เลือกมึงนะไวๆ
โอ้ย เลือกมา
ของอีแม่นะวางไว้ก่อนเด้อแม่
เออ วางไว้
เลือกไข่อยู่ข้างล่างละกัน
50 บาท
เป็นสายตะกรุดบ่ ตะกรุดหอม
เลือกไวๆ มึงนะ
50 บาท
แบบนี้ อันนี้แพ็คเลยจ้ะ
ร้อยย่างบ่ ไปเบิดบ่ แม่สิเอาขนม
ยังแม่
แม่มีอยู่แม่
ยังแม่
เอาไปโลดเลย
ก็ยังมาย่างซะก่อน สิให้เอื้อยเลือกเอานี่ มันเอายัง บ่ มึงจับไปก่อน เวลามึงจะไปบวก
แม่มา
ของอีแม่นะไว้ซะก่อน แล้วจังบวกของมึงนะ ให้เอาน้ำตาลนะ
เอาแล้วน้ำตาล เอาไปตั้งไว้ใส่ เออ
ของแม่บ่
โดย
คือบ่แบบเคิ่งโลนะ
จะแล้วแม่เพิ่นจับตัวนั้นโล เคิ่งโลบ่นะนี่แหละ
โลหนึ่งอีแม่ไป
จับไปเคิ่งโลสองถุง
เออ เอาสองถุง
เอาไปเก็บบ่
เอาตัว
เอาไม่แม่ มันต้องไปเป็นวินอีแม่นะ อย่างเอง
เอา
หากลับมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ย หากลับไปซื้อของ ครีมเฮาก็มีเลยเด้อ ครีมแตงโม แตงเม นี่ใส่แม่น้องเทนโพสต์ขาย โพสต์แจ้งข่าวลูกค้า
เอามาแพ็คหนึ่งนะ ข้างเทิงนะ
ใส่
นั่นแหละ โดย 65
แพ็คเท่าใดน่ะ
65
บวกให้อีแม่
บวกเขา จักแล้ว ยังบ่ทันปนหมู่ดอกโตนี้
เล่เด้บ่ เอาไป เล่สีเหลืองน่ะแม่ มาโลด
นี่
บ่ อันตรงกลาง
485 บวก
บ่
บวก 120 อีก
บวกอันนี้
65 หลานลาวก็กินขนม
170
เอาไปหลาน
อ้าว 40 บาทอีก
40
เครื่องครัวเด้ซะ
เป็นเท่าใดล่ะ
710 บาทค่ะ
710 นะแม่
น้ำปูน้ำปลาอีแม่
น้ำปลาให้แม่แน่ เอาไปโลด
เอาน้ำปลาก่อน
แต่ก็เอาปลาแดกให้ซะ
ปลาแดกก็ได้แม่เอ้ย
โดย เอาปลาแดก เอาน้ำปลา
เพิ่นเอามารวมกันกับอันอีกของอีเอื้อยหยังเกาะอันนี้นะบ่
ใช่
อีแม่บ่เอาน้ำปลาบ่
เอาปลาแดก เอาน้ำปลา
รถไผอันนี้นะบ่
เขาบ่ค่อยกินน้ำปลา
รถเขียว
มาจอดเฮ็ดหยังอันนี้นะ
ลาวมา
ลาวไปไส
นี่ห้องอีแม่บ่เนี่ย
อีแม่ตั๊ว
นี่ข้างล่างอยู่เทิง
เด้ขนมนะ สองห่อนะ
ใส่
ขนมสองห่อนะ
อีคำน่ะมาบ่ได้ มันบ่มีรถ
เออ
พ่อมันขับไปแต่เช้าพู้น เอาเหล้าบ่ มาหายเหล้าแหน่แม่
ใช้เหล้ากระปุกก็มี บ่มีบ่ กระปุกก็
โอ้ย เหล้าต้มในไส เขาให้เขาซื้อเหล้าต้มพู้นมานะ
กระปุกก็เอา
แม่สิเอาขนมมา สิพออยู่บ่ขนมตัวนี้กลับมาตัวนี้
ยัง 240 บาท ได้อยู่
เออ เอาตัวนี้นะ
15,000
ตกยังรสได้แซ่บ รสบ่ รสมะกล้วยนี่นะ
มะกล้วยหั่นแหละแม่แซ่บ
เนาะ เออ เอา เอา
โอวัลตินเด้แม่ไปส่ง
ได้อยู่ ขายเป็นกระตุก
เอาแม่โอวัลตินนี่ไปส่งนะ
บวกไปแล้วนี่
จ้ะ
โอวัลติน 100
มันบ่พอ
บ่พอบ่วะ
เออ
บวกไปเบิ่งดูหา
บวกเข้าเบิ่ง
โอ้ ได้อยู่อีแม่โอวัลติน
เอาไปแม่โอวัลตินนะแม่
กาแฟบ่
อีแม่เพิ่นอยากกินกาแฟ ลบโอวัลตินออก
บ่ เอาโอวัลตินออก 115 บาท เอาตัวใดแม่ ตัวนี้เนาะ ตัวนั้นยังบ่
เอาของไทยพู้นนะแม่
เออ ตัวนี้บ่ กาแฟบ่นี่
โดย
เอาตัวนี้
เหลืออยู่ 55 บาทอีแม่ นมมะลิได้แม่
ตัวใดมันมีราคา 55 บาทอยู่นะ
เออ ตามราคามัน
ก็ 5 บาทได้นี่
บ่มีบ่รสกาแฟ
บ่มีอีแม่ บ่ทันเอามารสอันนั้น
รสกาแฟแล้วเนาะ
มีแต่รสตัวนี้อีแม่ กาแฟ
ขอบใจเอื้อยทางเมืองนอกหลายๆ เด้อที่เมตตาอีแม่สอนแล้วก็สาวเอื้อย นางคำ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นพู้นแหละ
อะไรครับ มาซ้อมอยู่พ่อบอก เออ พ่อเลยครับ
ซ้อมพ่ออยู่หันแม่ 5 บาทเอง
เออ แม่
5 บาทก็มาเอาอมยิ้มพี่ นี่นะขนมแฮกนี่เด้
ขนมแฮกอีแม่เอ้ย
เหลือจักบาท
เหลือ 5 บาท
แฮกนะเท่าไหร่นะ
แฮกถุงละ 2,000
มันก็กว่า 5 บาทแล้ว
แม่
สองถุงแม่ เอาให้แม่โลดสองถุง
แม่ โอเค เดี๋ยวสิบวกเพิ่ม เดี๋ยวสิบวก
เบิดบัดนี้เนาะ
ใส่ของ ใส่ของ
อันนี้อันเท่าไหร่ 15
ได้อยู่ดอก
30 บาท
อันนี้มันได้อยู่หลายเติบ
อะหยัง
20
บ่ ล่มหรืองัวน่ะ แล้วอะไรเดือนนี้น่ะ
ค่าไฟ
พี่อ้าย
ฮะ
พี่น้อง อัน
บ่
ลูกน้องจะมาเอาน่ะเด้อมื้อนี้น่ะ เออ
บ่ ล่มแล้ว อยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
ขนมไปให้หลานนั่นน่ะน้อย
ฮะ สาครมันก็ว่าสิเอาอยู่
มันเบิดเลยเด้ เจ้าก็มา 1,000
เออ
นี่น้ำแดงให้ลูก นี่เลยให้หลานอันนี้เอื้อย
เบิดงบแล้ว
บ่ได้บอก
พอดีเบิดแล้ว
อันนี้เท่าไหร่
อีแมวออกนะ ไปบำรุงเลือดพี่ เอาน้ำแดงพี่
เอาตัวได้ออก
แป๊บหนึ่งลูก
เบิ่ง
70 เนาะ
ลบอ่ะนะ
เอาอีกอัน
เอลเซ่นะออก
เออ เอลเซ่ออก
70
เออ เอาทีไปแทน
อันนี้ 65
บำรุงเลือดหลานแน่ ให้เขากินโลด
70 บาท สบู่เนี่ยเท่าไหร่ก็อีแม่
จักแล้ว
30
ไม่อยากเคี่ยวไม่อยากกินไม่เคี่ยวนะ
นี่คนยากอะไรอยู่แล้ว
บ่ได้แล้ว ต้อง
อันนี้ 90
ให้ขวดละ 10 บาทเป็น 100 โลด
แล้วก็บวก
ห้าขวดก็ 50 หนึ่ง 20 ขวด
โอเค ครบค่ะ ตามจำนวน
ครบแล้วแม่
โดยครบ แต่ว่าแม่บ่ไล่บ่เป็น
สำหรับอีเอื้อยให้มันเลือกเอาเอง
เจ้า
ขอบใจหลายๆเด้
อ ของอยู่บ้านนี่แม่
ขอบใจเอื้อยหลายๆเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ เอื้อยที่เอ็นดูคุณนายแม่สอน แล้วก็อุดหนุนร้านค้าลูกน้อง
นั่งลงแล้วว่าอีแม่
อันนี้เอาไปคืนมาในร้านได้ไหม อันนี้จ้ะ
จะได้เจ้าตัวใด
เอาอันนั้นนะ
จะเอาเต้คืนนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเรื่อยเด้อ เฮงๆรวยๆตลอดไปเนาะ รักน้อยๆขอให้รักนานๆเด้อ
สอน เครื่องอุดหนุน
ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อย ขอบใจหลายๆ
เรื่องให้ฮั่งให้มีกว่าเก่าเด้อ เงินแสนให้ไหลเข้าบ้าน เงินล้านไหลเข้าถุง เงินดงไหลเข้าไถ่ เจ้าไหลเข้าแล้วก็ให้มั่นคงทะนงแก่น อยู่ดีมีแฮงเด้อ สาธุ
ฮักคุณแม่คุณน้องไปนานๆเด้อ
โดย ให้เบิ่งดูแลแม่ใหญ่สอน
ขอให้อุดหนุนน้องไปนานๆเรื่อยเด้อ
รักน้อยๆขอให้รักนาน
ๆ ลูกเต้าก็ให้รุ่งให้เรือง คนทางใต้ก็หลั่งมา
สาธุแม่ สาธุ
เขาเด้อเนี่ย
สาธุ
เจ้า สาธุ